สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 15 ตุลาคม 2566 นะคะ อาจารย์จะอ่านพื้นดวง จากนั้นก็จะเป็นเจาะเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ ขอดูพื้นฐานดวงของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ก่อนเป็นดวงภาพรวมนะคะ พลังงานไพ่ของชาวสิงห์นะคะ ได้ไพ่สี่เหรียญไพ่พระสังฆราช ไพ่สามเหรียญนะคะ The Fool The Magician สี่ถ้วย สองถ้วย ราชาดาบ ไพ่สี่ดาบ แปดเหรียญ สามไม้นะคะ แล้วตำแหน่งสรุปหรือเป็นตำแหน่งความในใจนะ เป็นไพ่ ห้าไม้เท้านะคะ พลังงานของ ชาวสิงห์นะคะ ก็จะบ่งบอกถึง พลังงานไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะ อาจารย์มองเห็นว่าตำแหน่งตัวตนท่านเนี่ยเป็น ไพ่สี่เหรียญแล้วก็สี่ถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหมายเลขสี่เนี่ย ก็จะบ่งบอกจริงๆอ่ะหมายถึงความมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะมั่นคงในเรื่องของการเงิน นะคะ โอกาสดีๆนะคะไพ่สี่ถ้วยอาจจะแปลว่ามีคนเนี่ยยื่นถ้วยยื่นโอกาสให้ท่าน แต่ชาวสิงห์ก็เป็นคนที่ไม่ได้รับของใครง่าย ๆนะคะ ก็คือไม่ได้เห็นแก่เงินเห็นแก่ผลประโยชน์อะไรจนเกินไป คุณจะรับของใครอ่ะอาจารย์มองเลยคุณนะไตร่ตรองคิดแล้วคิดอีกอ่ะนะคะไพ่พระสังฆราชนะถ้าเป็นเรื่องของใครมาให้ผลประโยชน์อะไรก็ตามชาวสิงห์ค่อนข้างคิดนะไม่เอาเปรียบใคร อะไรประมาณนั้น แต่ถ้ามองดีก็คือมองดีในเรื่องของงานนะคะ เรื่องของ หน้าที่การงานของคุณเนี่ยไพ่ The Magician นะคะดาวเมอร์คิวรีดาวพุธอยู่ในตำแหน่งกัมมะ นะในตำแหน่งกัมมะแล้วก็ในตำแหน่ง สุภะก็เป็นไพ่สามไม้เท้า เพราะฉะนั้นมันแปลว่าถ้าเรื่องงานจะมีโอกาสทางการงานเข้ามานะช่องทางการทำมาหากินถ้าที่ผ่านมามันนิ่งๆการงานมันนิ่งมันไม่มียอดไม่ปังไม่มีออเดอร์เข้าว้าวนะคะปักนี้รับรองเลยเงินหลั่งไหลเข้ามาเลยเงินจากความสามารถนะไพ่แปดเหรียญจากการทำมาหากิน3เหรียญ8เหรียญเนี่ยสื่อถึงชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนเก่งมีพรสวรรค์ มีความสามารถหลายอย่าง ทำอะไรอ่ะคืองานใช้ฝีมือนะคนอื่นทำไม่ได้แต่คุณทำได้อะไรประมาณนี้ มันก็จะมีงานแบบนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณ มียอดปัง มีการเซ็นสัญญาอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่ทำงานอยู่ก็จะมีเกณฑ์ขยับขยายเติบโตคุณได้รับเนี่ยยื่นโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ support นะยังมีความมั่นคงแน่นอนในเรื่องของการงานแต่ถ้าใครว่างงานจะแปลว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาเลย มีช่องทางเข้ามาทำให้คุณลังเลในการเลือกงานด้วยซ้ำ นะคะแต่ ท่านที่กำลังว่างงานหรืออยากเปลี่ยนงานจะฉีกแนวการทำงานนะอาจจะไม่อยากทำงานในรูปแบบเดิมๆเบื่อแล้วอะไรเงี้ยอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆนั่นแหละชาวสิงห์จะได้งานแบบนั้นสำหรับคนแสวงหางาน หางานใหม่กับคนที่เบื่องานเดิมก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าใครยังทำอยู่แบบไม่ได้มี passion ในเรื่องของความรู้สึกแบบนี้คุณยังอยู่ได้แน่นอนในเรื่องของการงานนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อการงานดีการเงินก็ต้องเด่นนะคะในตำแหน่งการเงินคือตำแหน่งกระดุมพระเนี่ยมันแปลว่ารายได้โอกาสช่องทางทำกินนั่นแหละเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำการเงินปังมากๆค่ะมีเกณฑ์เก็บออมสะสมเงิน เก็บเงินใส่หีบไว้แล้วหรือบางท่านก็เก็บเพื่อซื้อทรัพย์สินก็ได้บางคนก็ซื้อเก็งกำไรซื้อบ้านซื้อคอนโด ซื้อที่ดินเนี่ยไปขายต่ออีกก็มีหัวการค้ามากๆเลยปังมากนะคะนี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับท่านนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยอาจารย์มองไพ่คำว่า The Fool อยู่ในตำแหน่งความรักก็คือเหมือนกับไม่ค่อยจะหวือหวา แต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะแต่น่าจะไปโฟกัสกับเรื่องงาน คุณก็โฟกัสกับงานคนรักก็โฟกัสกับงานก็คุยกันน้อยลงอะไรประมาณนี้แต่ถ้าใครเป็นชีวิตคู่ ก็แค่แบบ เขาเรียกว่า <laughs> อยู่คนละมุมอ่ะ ไม่ค่อยได้สนทนาวิสาสะกันเท่าไหร่ถ้าอยู่บ้านเดียวกันก็มีนะแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะไม่ว่าท่านจะคบในสถานะที่ชัดเจนแล้วหรือยังไม่ชัดเจนก็ไม่ได้แปลว่าเลิกนะมันแค่แบบไปอยู่กับ เวลาของตัวเองอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบโดยเฉพาะผลงานในเรื่องของการทำงานการศึกษาแนวทางใหม่ๆเนี่ย ช่วงปักนี้อาจารย์มองเลยชาวสิงห์มีการคิดค้นอะไรใหม่ๆรูปแบบการทำงานแบบใหม่ๆจะไปโฟกัสในเรื่องนั้นไม่ค่อยเน้นในเรื่องของ ความรักสักเท่าไหร่นะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยให้ระวังอาการปวดเมื่อย หลังนะคะ กล้ามเนื้อหลังไม่ค่อยดีแล้วก็ระวังนิ่วในถุงน้ำดีใครที่นั่งเนี่ยทำงานนานๆระวังพวกออฟฟิศซินโดรมอะไรประมาณนี้ต้องมีการ เอ็กซ์ไซส์แบบ The Fool ออกกำลังกายแบบแข้งขาให้มันเคลื่อนไหวอ่ะ มันจะดีกับท่านนะถ้ามองนะคะ ส่วนฮวงจุ้ยบ้านนะคะอาจารย์จะเห็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเยอะแหละมีทั้ง The Magician นะ มีทั้งพระสังฆราชเพราะฉะนั้นที่บ้านท่านมีพ่อปู่ฤาษี นะคะมี พญานาคก็มีนะคะ ปู่ทวดปู่โตรัชกาลที่5มี คุ้มครองบ้านอยู่ดีมากค่ะ บ้านท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลดีนะโอเคมากๆอยู่เย็นเป็นสุขไม่มีปัญหานะคะใน เรื่องของบ้านนะคะ แต่มุมขวานิดนึงค่ะน่าจะเป็น มีอะไรเกะกะอยู่นิดนึงก็ได้ที่อาจารย์มองเห็นนะ อาจจะเป็นต้นไม้ที่สูงไปไหมขวามือเนาะก็ตัดแต่งนิดนึงนะคะอย่าให้มันบังพลังงานที่เข้าบ้านกันแล้วกันนะคะก็จะมีประมาณนี้ที่อาจารย์เห็นส่วนตำแหน่งสรุปเนี่ย เป็น5ไม้เท้านะคะจะแปลว่าเหมือนชาวสิงห์อ่ะ คือเขาเรียกว่าอยู่นิ่งไม่เป็นอ่ะ งานนี้จบคุณก็คิดค้นอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดมีเรื่องของ passion การทำงานมากพลังเยอะราชาดาบ5ไม้เท้า ประมาณนั้นนะคะคุณจะมีพลังงานเหลือเฟือ active มากนะคะ โอเคเรามาเจาะเรื่องของความรักกันนะคะ พลังงานความรักของคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะตอนนี้เรื่องความรักนะตัวตนท่านเป็นราชาดาบอ้าวเป็นไพ่เดท ไพ่เดทแปลว่าจบนะ จบปัญหา หกดาบแปลว่าค่อยๆขี้คายถ้าทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเนาะก็ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงค่ะมันเหมือนกับยอมให้กันมากกว่า นิ่งๆเฉยๆอะไรประมาณนี้คำว่าราชาดาบจะไม่ วิวาทะกันมากนะคะ อาจารย์มองว่าไพ่ราชาดาบเนี่ยมองว่าตัวท่านก็นิ่งเขาก็นิ่งก็คือจะไม่ได้ ทะเลาะวิวาทอะไรรุนแรงถ้ามีปัญหากันอยู่ในเรื่องของความรักก็น่าจะแปลว่าให้เหตุการณ์มันคลี่คลายเองเริ่มมีไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะก็ยังมีพูดคุยกัน Devil ก็ยังผูกพันต่อกันไม่ไปไหนอ่ะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ มีปัญหาอะไรก็จบกันไปแล้วก็คุยกันเริ่มต้นกันใหม่อะไรประมาณนั้นนะคะพลังงานท่านจะเป็นอย่างนั้น ชาวสิงห์ท่านก็ยังให้โอกาสกับคนคนนี้อยู่เสมอนะท่านก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะก็ยังต้องการนะยังต้องการกันและกันอาจารย์มองนั้นนะโอเคเรามาดูพลังงานตัวคนนั้นของ ชาวสิงห์นะตัวคนรักของท่านน่ะเขาคนนั้นน่ะเขาเป็นยังไง เขาเป็นพลังงาน friendly นะอาจารย์มองไพ่ Page of Wands เนี่ยมิตรภาพอยากพูดคุยอยากที่จะสนทนาอยากเข้าใกล้อยากแสดง ความรู้สึกดีๆกับท่านจริงจังมากๆอัศวินไม้เนาะ แล้วก็สองไม้ Justice คนคนนั้นของท่านนะเหมือนเขารู้สึกผิดกับท่านในบางเรื่องน่าจะมีความลับอะไรที่ทำลับหลังแล้วไม่ได้บอกนะเหมือนอยากบอกนะคะลองดูนะไพ่จะบอกงั้นว่าเขาเสียใจเขาอาจจะไปทำอะไรผิดลับหลังท่านเนาะ อะไรที่ท่านไม่รู้ที่เขาปกปิดอยู่เขารู้สึกแบบ ภาวะคน แบบไม่สบายใจอ่ะแต่ถ้าถามว่าความรักความจริงใจกับท่านเขามีนะแต่แค่เขามีอะไรปกปิดอะไรบางอย่างนะเดี๋ยวอาจารย์ดูเพิ่มนะเป็นเรื่องอะไรอ่ะทำไมเหมือนเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองปกปิด คืออะไรไพ่จะบอกอะไรเนี่ยเสียใจทำไมอ่ะ ไพ่ราชาถ้วย Emperor 6เหรียญ อาจารย์มองอย่างนี้นะน่าจะเป็นเรื่องของพูดได้หลายกรณีนะหนึ่ง อาจจะมีคนรักเก่าเขากลับเข้ามาหาเขาแล้วขอความช่วยเหลือแต่ไม่ได้แปลว่าเขากลับไปคืนดีนะเพราะ The World มันจบแล้วไพ่ใบนี้คือ The World นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะน่าจะมีเกณฑ์ช่วยเหลือคนรักเก่านั่นสำหรับคนที่เคยมีรักเก่านะอาจารย์จะแปลประมาณนั้นเขาก็เลยกังวลว่าเหมือนสิ่งนี้เขาไม่กล้าบอกที่จริงมันไม่เชิงว่าความผิดแต่เขากลัวคุณไม่เข้าใจ ก็จะแปลอย่างนั้นเหมือนหรือถ้าไม่ได้แปลว่าคนรักเก่าเขาก็น่าจะมีเกณฑ์เหมือนนำเงินไปช่วยเหลือ ใครบางคนอาจจะเป็นเพื่อนแค่นั้นก็ได้ไม่ใช่คนรักเก่าก็ได้แต่ไม่อยากบอกกลัวคุณจะเข้าใจผิดนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจเขา นะแต่ถ้าความรักก็ยังมั่นคงต่อกันนะ โอเคอาจารย์จะดูไพ่แนวโน้มสรุปความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ จะเป็นยังไงต่อนะคะความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์กับคนรักเนี่ย กับคนคนนี้ไปยังไง ไพ่ อัศวินถ้วยอ่ะไพ่นั่งนิ่งๆแล้วก็แปลว่าหยุดอยู่ตรงนี้หยุดอยู่ที่คุณนี่แหละ สี่เหรียญนะ มีความพยายามมากที่จะเหมือนกับหนึ่งดาบ ประคับประคองความสัมพันธ์และให้มันอยู่แบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ว้าวดีมากเลยเนี่ย passion ของความรักนะคะ เขายังรู้สึกมั่นคงและยังมี passion ความ ปรารถนาความ ดึงดูดเร่งเร้าในหัวใจ เวลาที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณยังมีความรู้สึกแบบ Tower ร้อนๆหนาวๆอะไรอ่ะมันเป็นลักษณะความ ปฏิกิริยาของความรักกันแล้วกันเขายังมีต่อคุณมากมายอาจารย์ไม่ได้แปลเสียนะคะไพ่ Tower เนี่ยมันเป็นพลังงานดวงไฟอ่ะมันคือความมีความรู้สึกเวลาใกล้คุณเขาอาจจะขนลุกก็ได้นะแล้วมี passion แบบความต้องการความปรารถนาในตัวคุณอาจารย์มองต่างคนต่างมีต่อกันนั่นแหละไม่งั้นไพ่ ความรักที่ดูดดื่มแบบนี้ไม่เกิดขึ้นหรอกนี่คือพลังงานของคุณสองคนยังมั่นคงยังโอเคกันมากมายเลยในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่โอเคเรามาดูความรู้สึกจาก หัวใจเขาผ่านไพ่ นางฟ้า Romance Angel นะ ความรู้สึกความรักความ ปรารถนาในตัวคุณน่ะมีมากมากมายขนาดไหนให้ไพ่ถ่ายทอดความรู้สึกเขาออกมาโอ้เขาบอกเลยว่า โลกใบนี้มีคุณแค่นั้นแหละ This could be the one เขาไม่มองใครอ่ะ เขาให้ใจกับคุณไปแล้วอ่ะเขาหยุดอยู่ที่คุณน่ะ มีปัญหาอะไรเขาก็อยากดูแลอยากอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ย พยายามที่จะให้คุณแบบมีความสุขมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ นะคะเขาไม่อยากที่จะ ปกปิดอะไรกับคุณนะคะ อะไรที่เขาปกปิดมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เลวร้ายก็เหมือนที่ไพ่ขึ้นนั่นแหละ ก็แค่ถ้าพูดไปแล้วคุณไม่เข้าใจแล้วมีปัญหาเปล่าๆเขาก็จะไม่พูด หลีกเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แปลว่าเขาทำผิดนะและใบสุดท้ายบอกว่า love love yourself first เขาก็อยากให้คุณน่ะ รักตัวคุณเองมากๆดีกับตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองคือเขาอยากให้คุณมี passion ให้ความสำคัญกับ ตัวคุณมากกว่าตัวเขาซะอีกเห็นไหมเขารักคุณยอมเหมือนกับเขาเรียกว่า เสียสละในแง่ ความรู้สึกบางอย่างที่หวงมากๆหวงเวลาบางคนอุ้ยต้องให้คนรักอยู่ใกล้ชิดตัวเองอยู่ตลอดเวลาอาจารย์มองว่าคนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นถ้าคุณมีเวลาอยากทำอะไรเป็นเรื่องสำคัญของคุณเองเขาให้อิสระนะ นี่คือข้อดีของเขาเลยนะ อ่ะโอเคก็จบที่ดวงคนคู่แค่นี้นะคะเรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะดวงคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ พลังงานคนโสด ทำไมยังมี5ถ้วยอยู่เหมือน จะเป็นอดีตเนาะเพราะขยายด้วย5ดาบแล้ว คนโสดที่ผ่านมาอาจจะเพิ่งอกหักผิดหวังมาเพิ่งจบความสัมพันธ์ นะคะแต่คุณก็เริ่มเข้มแข็งแล้วอ่ะ5ดาบขึ้นมานี้แน่นอนนะเริ่มที่จะ เข้าใจชีวิต เข้าใจความรักมากขึ้น Page of Cup พร้อมที่จะเปิด ความรักใหม่ๆ ได้ไม่ได้จมปักกับอดีต เศร้าใจเหมือนที่ผ่านมาแล้ว จบคนนี้ก็โอเค ถือว่าไม่มีบุญต่อกันไม่มี พลังงานที่จะเป็นคู่ กันก็จบไป แล้วคุณก็ต้องการคนที่รักคุณจริง แล้วก็ สามารถให้เวลากับคุณได้ สามารถไปไหน ไปไหน2 ต่อ 2คือ take care ดูแล support คุณได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ นี่คือคนโสดชาวสิงห์ต้องการนะคะ โอเค พลังงานความรักล่ะมีใครเข้ามาไหม อันนี้คือความรู้สึกของคุณ มีใครเข้ามาไหมคนโสดชาวสิงห์นะ คุณได้ไพ่8เหรียญ5ไม้3ถ้วยนะ3ถ้วยเข้ามาแล้วนะอ้าวแต่ก็ยังมี4ดาบ โอเค อาจารย์มองอย่างนี้The Moon มีคนนะมีคนเข้ามา แต่คุณเนี่ยยังโฟกัสกับงานต่างหากล่ะไพ่8เหรียญเนี่ยยังเร่งผลิต ผลงานตัวเองเร่งการทำมาหากินเร่งสร้างตัวเองเก็บออม ก็คุยอะแต่ไม่ได้ใส่ใจเห็นไหม เป็น4ดาบกับ The Moon อะ ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอาจารย์มองอย่างนั้น คุยได้เป็นเชิงเพื่อนค่ะ แต่ไม่เปิดใจ คุณจะไม่รักใครง่ายๆ คุณจะต้องดูให้มัน แบบใช่จริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบเข้ามาแบบไม่จริงจังฉาบฉวย แค่มาศึกษาก็คุณจะไม่ค่อยเปิดตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในปักนี้อาจารย์มองคนโสดยังไม่พร้อมนะ ยังไม่พร้อมที่เปิดใจกับใคร แต่ก็คิดอยากที่จะมีใครที่จริงจังจริง แต่ถ้าเข้ามาแบบเล่นๆ แบบคุยๆเพื่อนๆ ก็แค่นั้นอ่ะ คุณก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ สรุปแล้วปักนี้คนโสดยังอยู่กับการทำงานการสร้างตัวเองค่ะ ก็ประมาณนี้ดวงของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ